ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุบสถิติใหม่ อีกแล้ว
อีกแล้ว
โห
ต้องใช้คำว่าอีกแล้วเนาะ
เป็นประวัติการณ์เรียกได้ว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกตั้งแต่ก่อตั้งมาไม่เคยแผ่ว
โอ้จริงๆไม่เคย
คือมันปังขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อ่ะ
เออ
แล้วทุบสถิติอะไรบ่โจ้
เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันว่าทุบสถิติอะไร
อืม ค่ะ
ของวงการหมอลำว่าได้ไหมของวงการหมอลำได้ไหมอ่า
ค่ะได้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 นะค่ะ
อ่าเรามาขออัปเดตก่อนนะครับผม
ค่ะ
ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่าสุดเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังไลฟ์อยู่อ่ะ
ใช่ ก็วันที่
อืม
ยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะก็จะได้เปิดวงลำซิ่งโตเกียวมิวสิกใช่ไหม
ครับ อ๋อ
อ่า นี่ นี่ก็เป็นไปดูสถานที่นะคะ
อ่าลำซิ่งอือฮึ
ที่โรงเรียนบ้านพักคือหนองโพ
เอาดีไหมดีครับ เอาเลย
ครับ
วิทยา
พี่เอิญมา
ชื่อว่าโตเกียวลำซิ่ง
ต้องขอบคุณทางโรงเรียน
ค่ะ
โตเกียวมิวสิกโตเกียวลำซิ่งเนาะอืม
ด้วยนะครับ ที่อำนวยสถานที่ให้บอสบิ๊กกับทีมงานโตเกียวมิวสิก
ค่ะ นี่ค่ะ
ครับ
กำลังไลฟ์อยู่เลย
อ่า
แล้วฉันมักเล่านางรถไหมนางทายแล้วยืนไปไหม
อือฮึ ครับ
ถ่ายกระบะนะพี่น้อง อ่ะใครอยากชมไลฟ์สดเข้าได้ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้
น้ำไม่อะไรสวยป่ะ
ครับผม
ตามมาจากไลฟ์สดก็มีแฟนคลับอ่ะ
อือฮึ อืม
ผู้ใด
อ่า
ให้แม่ตี
<laughs>
ไฮบอมามามา
นี่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้พอเห็นทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไลฟ์สดตามมาค่ะ
ครับ
เพราะอยู่ละแวกบ้านใกล้เคียงแถวนั้นเนาะที่โรงเรียนพระคือนะคะก็คือตามมาเลยค่ะถึงหน้าโรงเรียนเลย
อ๋อ ครับ
ซึ่งวันนี้นะคะทางด้านผู้บริหารบอสบิ๊กนะคะ ได้พาทีมงานในบางส่วนนะคะทีมเบื้องหลังผู้บริหารเนี่ยได้เข้าไปชมสถานที่จริงที่จะจัดงาน
ครับผม
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีสถานที่แจ้งไว้อีกที่หนึ่งแต่ได้ย้ายเนาะ
ครับ
ก็แจ้งเมื่อวันนี้เนี่ยค่ะ เมื่อห้าชั่วโมงที่แล้วบอกว่า แจ้งเรื่องสถานที่เปิดวงคอนเสิร์ตลำซิ่ง ยี่สิบสาม กันยายนนี้ ย้ายจากบขสสามขอนแก่นไปยังสนามกีฬาโรงเรียนพระคือ
ครับ อือฮึ
ตำบลพาลับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ชมฟรีอย่างเดียว
อืม
บอสบิ๊กทุ่มสุดตัวค่ะอ่า
ครับผม
ก็นำทีมโดยนะคะ ครูจูนนี่และน้องน้ำอุ่น ซึ่งเป็นคู่พี่น้องเนาะอ่าซึ่งเปิดตัวไปเมื่อไลฟ์สดกลุ่มปิดที่ผ่านมาค่ะก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆนะคะแล้วก็บริหารงานโดยเนี่ยบอสบิ๊กแสดงว่าบอสนี่นะขึ้นแท่นผู้บริหารแล้วนะลำซิ่ง
ครับ อาครับผม ครับ อืม ครับ ครับผม
แต่ก็มีรับเชิญนะคะ ศิลปินยกค่ายโตเกียวมิวสิกก็มีทุกคนเลยนะคะมีน้องซีแกรม
ครับ อืม
น้องลีโอ น้องเจนนี่ น้องสแตมนะคะแล้วก็
อือฮึ อ่าเป็นว่าทุกคนเนาะอืมทุกคนครับ
พี่ก้องอ่ะทุกคนเลยครูชินจังทุกคนเลย
ครับผมอา
อ่ะน้องยูริค่ะ
แล้วตอนแรกอะที่เห็นว่าทางโตเกียวมิวสิกเต็มวงนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับจะไปรับเชิญวันเปิดฤดูกาลของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดแต่ทีนี้เนื่องด้วยว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยทางสาวน้อยขอเลื่อนออกไปไปเปิดวงวันที่ยี่สิบสี่เราก็เลยไปแอบหาส่องเลยว่าเอ๊ะแล้วอย่างงี้โตเกียวจะว่างไหม
ค่ะ โตเกียวจะว่างไหม ว่าง ว่างพอดี
แล้วโตเกียวจะได้ไปรับเชิญเหมือนเดิมไหม
อ่ะ
อา
ได้ไปเหมือนเดิมเพราะว่างพอดี
สรุป ใช่เราไปดูโปสเตอร์ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยศิลปินในค่ายมาหมดเลยเหมือนเดิมนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปส่องในเพจค่ายแล้วก็ว่างนะคะ
อา แล้วนี่ก็คือเป็นการที่แบบว่า เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะศิลปินรับเชิญวันเปิดฤดูกาลที่เยอะที่สุดของวงการหมอลำเลยนะ
จังหวะเหมาะ เยอะเยอะจริง
คนมาทั้งค่ายเอาสีปกติจะมีไม่ถึงห้าคนอะ
อ่ะ
สี่คนสามคนอะไรก็ว่าไปแต่นี่มากันเป็นสิบยี่สิบคนนะเออ
ใช่ อ่าทางแดนเซอร์
อืม
แดนเซอร์ก็ถือว่าเป็นคนดังนะ
ใช
เพราะเขามีกลุ่มแม่ฮัก
่
มีด้อมหมดเลย
อือฮึ
แล้วก็ตั้งแต่ทางด้านผู้บริหารมาอย่างบอสบิ๊กมาลงมาเนี่ยคือทุกคนมีบ้านฮัก
ครับอืม
มีคน support หมดเลย แล้วทีนี้พอกลุ่มบ้านฮักทราบว่าศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบ
ครับ อืม
ที่ตัวเองติดตามเนี่ยได้ไปไลฟ์สดกลุ่มปิดอ่ะก็ได้ในตรงนั้นอีกที่เข้าไปรับชม
ครับ
อาจจะไปหน้าชมหน้าเวทีกันเยอะเลยนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าจะมีตัวแทนจากแต่ละกลุ่มบ้านฮักเนี่ยเข้าไปมอบมาลัยอยู่แล้วอ่า
แม่น ครับผม และล่าสุดสาวสีได้ดูรายการหมอลำไอดอลไหม
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดบอสบิ๊กได้ตัดมาลง
อ่า
ได้บอสบิ๊กได้ตัดมาลงที่ที่ Facebook ส่วนตัว
ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ เปิดได้ไหม
อ่าทีมบอสบิ๊กรอบนี้คะแนนสูงสุดขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง
เปิดแล้วติดไหมเปิดได้ไหม
บอส อ่ะขอขอขอเปิดนะ เออ แล้วบอสบิ๊กแซวบอสโจแบบบอสโจแบบ เอาค่อยมันจะพาดูสีพาดูพาดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขออนุญาตเปิดอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เพิ่มความเร็วได้ไหม
ไม่รู้จะมีลิขสิทธิ์ไหมนะ
อ่า
กรรมการทั้งห้าท่านให้คือ
อันนี้คือคะแนนของทางอ่าทีมบิ๊กเนาะ
ค่ะ
ทีมบอสโจอ่ะได้คะแนนมาก่อนแล้วเป็น
ไม่ให้น้อยหน้าทีมอื่นนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ก็ก็คิดว่าน่าจะให้มันแปดสิบอัพ
อ่ะ
พอที่จะไม่น้อยหน้าคนอื่นครับ
ได้เท่าไหร่อ่ะ <laughs> ซาวนี่แหละ เดี๋ยวนะ พี่น้องครับ
เออ
เสี่ยงกับซาวจัง
กี่นาทีเหรอคะ นาทีที่ห้า
อืม ลุ้นลุ้นแปดสิบเจ็ด เออ รอบนี้นะครับ ทีมบอสบิ๊กได้คะแนนสูงสุด ได้เยอะกว่าทีมบอสโจอีก
ค่ะ คะแนนนี้มาจากกรรมการทรงคุณวุฒิค่ะ
กรรมการอืม
แค่หกคะแนนนะพี่น้อง
มาจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับ
กรรมการก็ถือคนละยี่สิบห้าคะแนนใช่ไหมคะหนึ่งท่าน
อืม
ให้เกียรติแชมป์เก่าด้วย ในฐานะแชมป์ใหม่นะฮะ
อุ๊ย
อุ้ยบอสบิ๊กออกตัวแรงอ่ะ
อุ๊ย ขิง
ในฐานะแชมป์ใหม่
ขิงแล้วหนึ่งอ่าขิงแล้วหนึ่ง
เออ
ขิงแล้วหนึ่ง อ่า
นี่แหละพี่น้องครับ รายการหมอลำไอดอลตอนนี้กำลังเข้มข้นเนาะ ยิ่งเปิดตัวคณะกรรมการมาใหม่
อืม ค่ะ
อ่า คณะกรรมการก็มีคุณครูสลาคุณวุฒิมีพ่อเอ๊ะภักดีระเบียบวัฒนศิลป์
ค่ะ พ่อดาบ
มีพ่อดาบสอประถมบันเทิงศิลป์ แล้วก็มีเฮียหน่อยสุชาติเนาะ
เจ้าของรายการค่ะ
อืม นี่แหละพี่น้องครับ แล้วก็คือโค้ชแต่ละทีมอ่ะเขาจะเลือกลูกทีมมาแข่งใช่ไหม แต่ทีนี้คนที่ตัดสินคือคณะกรรมการ
ค่ะ
มันก็จะม่วนกว่าไปอีกแบบจากซีซั่นที่แล้วเออ
อ่ะ โค้ชก็ได้ลุ้น <laughs> โค้ชก็ต้องลุ้นอ่ะ
อืม นี่แหละครับพี่น้อง อ่ะ
ค่ะ
แล้วเรื่องที่เราพูดถึงเมื่อตอนต้นคลิปว่ายังไง
ทุบสถิติสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุบสถิติใช้คำว่าอีกแล้ว
อ่ะฮะ ครับ
ทุบสถิติอะไร
อีก ครับผม
อ่า นั่นก็คือไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ
อือฮึ
ซึ่งนะคะมีผู้รับชมนะคะหมื่นอัพ และก็ยอดยอดรวมนะคะ รายได้เนี่ยมากกว่า สองล้านบาท
อือฮึ
เรียกได้ว่าสองสองล้านแตกไหม
สี เดี๋ยวนะ อะไรยังไงอ่ะ
อ่า สอง
สองหมื
หมื่น
่น
อา
บอสบิ๊กโพสต์แบบน
ไม่ตอนเราตอนเราดูมันกำลังไล่ไปคนเขาซื้อ
ี้ บอสบิ๊กโพสต์แบบนี้พี่น้องครับเขาจะให้ดูนะ
อืม
บอสบิ๊กโพสต์ที่หน้า เฟซบุ๊ก ตัวเองนะ บอกว่า
ก็ดูคนดู ณนั้น
อยากตะโกนดังๆ
อา
โตเกียวมิวสิคครองใจแฟนๆรับชมสดๆ
ค่ะ
สองหมื่น ท่าน
สองล้าน กว่า
โอ้ไม่ธรรมดานะ
เออ
ถือว่าตอบโจทย์ คือเราเราชอบอย่างหนึ่งคือไลฟ์ของทางโตเกียวมิวสิกเนี่ย เขาจะแต่ละ อี พี อ่ะมันจะแตกต่างออกไป
เพิ่มสกิล แล้วก็
เออ
ฉีกไปทุกแนว
อืม
คือแบบเขาไม่ซ้ำ ไม่ ไม่ซ้ำเดิม
อือฮึ
แล้วก็จะมีอะไรให้ลุ้นให้เซอร์ไพรส์ตลอดแล้วก็ด้วยความสามารถเนาะของทางด้านผู้บริหาร
ครับ อืม
แล้วก็น้องๆในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเนี่ยเหมือนกับว่าเขาได้พัฒนาฝึกฝนตัวเองไปในตัวแล้ว
ครับ อืม
ทีนี้เขาก็เก่งขึ้นเก่งขึ้น
ครับ
แฟนคลับนะคะเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับผม
ซึ่งแฟนคลับบางท่านติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรก
อืม
จนถึง อี พี เนี้ยเขาก็ยังซื้อทุก อี พี
ครับ
แล้ว อ่า ผู้ติดตามท่านใหม่ก็มาซื้อเพิ่มเข้ามาอีก
ครับผม
เรียกได้ว่ามีทั้งแฟนคลับเดิม แล้วก็แฟนคลับใหม่เพิ่มขึ้นเยอะเลยเลยนะคะเนื่องจากเขาเล็งเห็นถึงความสามารถแล้วก็ความสนุกในแต่ละ
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
อีพีที่ทางด้านผู้บริหารอย่างบอสบิ๊กเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่เขาได้มอบส่งต่อให้กับแฟนคลับ
อืม ครับ
เอฟ ซี ผ่านไลฟ์สด
ครับผม คือเราชอบ เราชอบในความแตกต่าง
ค่ะ
เราชอบในความคิดสร้างสรรค์ เราชอบในความคิดที่จะมี story ในแต่ละ อี พี เนี่ยที่มันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ทำให้คนเดาไม่ออกนะครับว่าอี
ไม่อยู่
พี นี้จะเป็นยังไง อี พีนี้จะแสดงอะไร
อา ไม่อยู่เฉพาะในไม่อยู่ในเฉพาะในโรงละครนอกสถานที่ก็มี
อีพี นี้จะอะไรอา อืม
อย่างเงี้
แม่นอ้าว
ย
อย่าง อี พี ก่อน ๆอี พียี่สิบหก
ทหาร <chuckles>
ไหม ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก เป็น อ่า อย่างหมอลำหมู่ อย่างเงี้ย
อา
คือลงทุนยกหมอลำหมู่มาเลย เอาน้องอุ๋งอิ๋ง
ไปค่ายทหารเงี้ยอะ
เอาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็นแขกรับเชิญอะอย่าง
อืม
อี พี ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้ก็เป็นหมอลำซิ่งเลย เปิดมาปึ้งปั้ง แล้วก็มีปะทะกันระหว่างทีม
ค่ะ
เอ ทีม บี อะไรอย่างเงี้ย
มีการแข่งขันด้วยคือมันเยอะมาก
คือ เออ
คือใครที่รับชมก็คุ้มมาก
อือฮึ จริง ๆ จริงๆ
อา ค่ะ
เนาะ นั่นแหละเราคิดว่า
แล้วก็
อี พี ต่อ ๆ ไปอะ ต้องทำลายสถิติอีกแน่นอนสาวศรี
คือคือคือเหมือนเขาแบบว่า เขาจะ แต่ละ อี พี เนี่ยเขาจะเพิ่มอะไรที่มันแปลกใหม่เข้าไป
อะฮะ ใช่
เพื่อเรียกให้คนมาดูไลฟ์เขาเนี่ยมาซื้อบัตรเนี่ย
แม่นๆ
เขา เขาถึงแบบว่ามีการบ้านอย่างหนักแต่เขาก็สามารถทำได้
อือฮึอืม แม่น
อา
คือ คือ คือยอมในคนคิดบท ยอมในคนคิด เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าองค์รวมอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ คิด
ใช่ ก็คือหลักๆ
เออ
ก็คือผู้ใหญ่บ้านหรือว่าบอสบิ๊กนี่แหละที่
อะฮะคิดโชว์คิดแพตเทิร์น อะไรอย่างเงี้ย
ที่จำแนกข้อออกมา แล้วก็ส่งต่อให้กับแต่ละทีมแล้วทีมของเขาอะแน่นมาก
อือฮึ อา อ๋อช่วยกันคิด อือฮึ
ทีมเขาอะ คือต้องบอกเลยว่าทุกคนน่ะ
อืม
ในหัวแน่นมาก
อือฮึ
มีอะไรดี ๆ มาให้เราได้ชมอีกเยอะแน่นอน
อืมจริง ๆ
อา
มีอะไรแหวกใหม่แปลก ๆ มาให้เราได้รับชมเนาะอืม
พอเกริ่นพูดไปปั๊บ เงี้ยทีมงานปุ๊บ
ครับ
รับทันทีได้เลยอย่างเงี้ยอา
เออ แสดงว่าเขาหาคนมาได้แบบ โอ้โฮ ตรงใจแล้วก็เก่ง
ใช่
ตรง ตรงกับใจผู้บริหาร ผู้บริหารคิดเอาไว้แบบนี้
ใช่ อ่ะ
คนต่อยอดต่อไปอีกอืมต่อบทต่ออะไรต่อไปได้อีก
ต่อได้ อ่ะ ใช่
อืม ถือว่าเก่งจริง
ต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ๆ เนาะ
ผู้บริหารต้องการอะไร
อือฮึ
นำมาเสนอแล้วผ่านตลอดเลยอ่ะ
ครับผม นี่ก็คือนี่แหละพี่น้องครับ
อ่ะ ค่ะ
นี่ก็เป็นข่าวสารเรื่องราวที่เราได้ไปเห็นเนาะ ของทางโตเกียวมิวสิค แล้วเรารู้สึกว่า เออ เนาะ คนรับชมในไลฟ์สด สองหมื่น คนนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ
ก็ณณ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะที่เราติดตามเนาะ
อืม ครับ
เราก็เห็นไลฟ์สดกลุ่มปิดของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยที่คน
คนดูเยอะเนาะอืม
เข้าไปชมเยอะเยอะ เราก็เลยเหมือนกับว่าทุบสถิติเนี่ยคือทุบสถิติของเขาเองด้วยที่แต่ละอีพีด้วย
อา ของเขาเองนั่นแหละอืม
อ่า แล้วก็ตอนเนี้ยก็คือเขามีไลฟ์กลุ่มปิดที่เยอะพอสมควรเนาะในแต่ละเดือนนะคะ
ครับ
แต่เดือนนึงก็มีจะมี
อืม
สองถึงสาม อี พีเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้ก็ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่แล้วก็จะทราบดี
ครับ
แต่ถ้าใครยังไม่ได้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ลองนะคะ เปิดใจซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดดูนะคะ
ครับ
แล้วจะรู้ว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเขาทำถึงจริงๆค่ะ
ครับผม อา แล้วก็ฝากเนาะ
ค่ะ
อี พีต่อไปมีอีกไหม
ค่ะ มีค่ะวันที่ยี่สิบสามค่ะ
วันไหนเอ่ย ยี่สิบสาม ก็คือ
เพื่อพรุ่งนี้ค่ะเอ้ย เอายี่สิบสามก่อนมันเปิดวงสาวน้อยจะมีนี่ไงลำซิ่ง
อ๋อ อะฮะ นี่ไง ๆ ๆ อืมเปิดวงลำซิ่งอ๋อครับผม
แต่ชมฟรีหน้างานนะชมฟรี
ครับ
มีกลุ่มปิดด้วย
อา
แล้วก็สามารถดูคิวงานอัปเดตได้ที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันได้ก็สามารถเข้าดูที่หน้าโพสต์ได้นะคะเขาก็จะปักหมุดอันนี้เดือนตุลา
ครับ ครับผม
เอ้ย เดือนกันยาขออภัยค่ะ
ครับ
เดือนกันยายนนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มปิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด อีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นกลุ่มปิด
ครับ
live streaming นะคะ แล้วก็มีงานก็มีทั้งว่างแล้วก็ไม่ว่างแต่ว่าก็เชื่อว่าแต่ละวันน่ะของบอสบิ๊กอะถ้าทางค่ายว่างหรือศิลปินว่างเขาจะมีไลฟ์
อืม ครับผม
เขาจะมีไลฟ์ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆอ่าก็รอติดตามได้เลยค่ะ
ครับ อา ครับผม อะ เนาะ โอเคครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เรา สอง คนขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ